สวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้จากร้าน TS Big Bike นะครับรีวิวอย่างต่อเนื่องนะ
ต่อเนื่องเลย
เมื่อกี้ 900 cc ไปแล้ว
900ซีซีไป
นะ เดี๋ยวมาเจอ 800 cc บ้าง
800ซีซี
นะทำไมถึงบอก 800 cc จริงๆแล้วไม่ใช่นะความจริงของ เจ้าสองตัวนี้ก็คือ แรงม้าอยู่ที่ 87 แรงม้าคือ 796 นะ75
ครับผม
แรงม้าคือ 797 เฮ้ย
อืม
ทำไมมันต่างกัน
อืม
ทำไมมันต่างกัน
เอ
ทั้งที่ CC เท่ากัน
ใช่
นะ803 cc
803ซีซี
นะทั้งคู่เลยแต่แรงม้าต่างกันนะ แรงเขาเรียกแรงบิดรอบต่อนาทีนะ
ครับผม
8,250 รอบนะความรู้แน่นเป๊ะ
แน่นเป๊ะแน่นเป๊ะ
นะ แน่นเปี้ยเลยนะ ถ้าท่านใดดูแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ความรู้
อืม
จากคลิปที่ผมทำวันนี้
ครับผม
นะขอแนะนำว่า ให้ท่านดูต่อไปเรื่อยๆเราจะได้พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วมีอะไรคอมเมนต์มาได้นะอยากจะรู้นู่นรู้นี่แต่จริงๆอยากจะรีวิวแบบเฮ้ยรถคันนี้
ครับผม ใช่ ได้ได้ได้
แม่ง
ความละเอียด
796 สีสวยเครื่องดีจบ
จบ
แต่ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
เดี๋ยวบอกเฮ้ยไอ้เหี้ยเริ่มดังแล้วเริ่มสั้น
เออ
เริ่มดังแล้วเริ่มสั้นเอ้ามาดู796นะ
ไม่ใช่
Ducati ABS นะครับปี 2014 สีแดง นะตัวนี้เขาเรียกตัว DP DP นี่คือตัวท็อป
ครับผม
นะตัวแต่งจากศูนย์ท่อกองกล่องนะฮะ แรงม้า นะครับอยู่ที่87แรงม้าถ้าได้กล่องเข้าไปนี่ก็
อืม
อาจจะโดดไปถึงเท่าไหร่
90 อัพขึ้นมาอัพขึ้นมา
90 มี 90อัพเสียงเด็กที่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย นะโอเค ตัวนี้ตัว DP ท่อกองกล่องอุปกรณ์ตกแต่งก็ชิวหน้า นะมือเบรกมือคลัตช์นะท่อเทอร์มิศูนย์อยู่แล้ว
ครับของศูนย์
ตูดมดครอบนี่เป็นคาร์บอน
ครับผม
นะฮะ กันรอยถังนะเขาเรียกตัวกันลื่นกันลื่นเวลาขามันหนีบนะ
อ่า
ตัวนี้โปรอาร์ม นะครับ DP ด้วยโปรอาร์มด้วยดูแล้วมีเสน่ห์
มีเสน่ห์มาก
ผมจะบอกให้นะ แรงม้าไอ้ถึงไม่ใช่แรงม้าถึงซีซีจะเท่ากันที่แรงม้าต่างกันก็คือว่า เอาความรู้แบบงูปลาปลาที่ผมรู้นะ
อ่า
ที่ผมรู้ก็คือว่าเขาเรียกว่ารถใหม่ๆเนี่ยเขาเรียก ระบบ QC หรือระบบการตรวจสอบพวก ค่
ค่าออกเทนค่าอะไร
าออกเทนค่าไอเสียต่างๆถ้ามันเยอะมันก็จะไม่ผ่าน
ใช่
นะ
เขาต้องลดลง
เขาต้องลดลงถึง CC คุณเยอะเยอะก็ตามแต่ว่าเหมือนกับว่าเขาล็อกสเปคมา
ใช่เพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนกับว่าเขากำหนดมาว่าต้องเป็นเท่านี้เท่านี้
แต่796นี่ได้เปรียบ
ได้เปรียบ
ผลิตแม่งไปนู่นไป13 14 15 มาเต็ม
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยล็อกเท่าไหร่ มาเต็ม
มาเต็ม
ล็อก
นะฮะ อ่ะโอเคส่วนอีกคันหนึ่งนะ Ducati 797 ABS นะฮะปี 2017 สีดำ สีดำตัวนี้เขาเรียกว่า 797 ตัว
อืม
Dark Steel นะฮะมาพร้อมก่อนตกแต่งเขาบอกเลยของเทพ ปั๊มบนโบ้เบอร์ 20
อืมน่า
ปกติใส่ 19 ก็เหลือเฟือ
ใช่ นี่ 20
นี่แม่งล่อไป 20นะ ไฟเลี้ยวแต่งไฟเลี้ยวแต่งเอ้ยไฟเลี้ยวแต่งอยู่ไหนอยู่ตรงนี้
อันน่า
นะอยู่ข้างกระจกนี่อยู่ข้างกระจกไฟเลี้ยวปลายแฮนด์นะ
ปลายแฮนด์
มือคลัตช์แต่ง นะ TWM งานอิตาลีทั้งคู่
ครับ
โช้คหน้า ไดทองนะแกนโช้คไดสีทอง
อืม
นะฮะ แกนโช้คไดทอง ระบายความร้อนด้วย oil cooler นะมีกาดมาให้นี่นะ แต่ก็หมดปัญหาเรื่องความร้อนไม่ได้เลย
ใช่
นะไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ย
ไม่ต้องห่วง
แม่งรถแม่งร้อนดับอีกแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
นะระดับนี้บังโคลนหน้างาน pure คาร์บอนนะครับ
ครับ
ท่อ มาพร้อม slip-on ปลาย M4 นะตูดมดสีดำดุ
นี่กับเพียว
กันดีดหลังหรือบังโคลนหลังงาน pure คาร์บอน spool หลัง นะยางหน้าหลังเหลือเพียบ Pirelli นะ
เหลือเหลือ
คันนี้ก็ยางใหม่
อืม
นะ อ่ะสองคันนี้เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์ทีละคัน
อ่ะ
ขอลอง 797 ก่อน
เอา797ได้
796 นี่คนเขาฟังเยอะฟังบ่อยแล้ว 797 นี่รถเขาเรียกว่ารถหายาก
อืม
อีกที่แตกต่างกันก็คือเนี่ย
อืม
เหล็กล้วนๆอ่ะนี่
เหล็กล้วนๆไม่เหมือนกับ 796 796 เป็นพลาสติก
796 เนี่ย
อ่ะ
พลาสติก
พลาสติกข้อเป็นพลาสติกข้อ
งานพลาสติกเขาเรียกงาน PVC
ครับแต่นี่
งาน PVC แต่ว่าข้างในเนี่ยไอตัวรองรับน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่าถังน้ำมันด้านในนี่เป็นพลาสติกอย่างดีนะ
ครับ
กันความร้อน
ใช่
แม่งขนาดอยู่ใกล้ท่อเนี่ยถังยังไม่เป็นไรเลยนะ
อืม
โอเคอ่ะ
พลาสติกแม่งดีจริง
ขอฟังเสียงครับ
เอาไม้มาเฮียไปดูไม้กันนู้นไม้ดูไม้ดูไม้อันนู้น
ไม่ เอา
โอ้โห
นี่หาว่าคุย
7,000น่ะ
ไม่ 7,500 โล แม่งรถซื้อมาใช้เฉพาะวันพระ
วันพระอย่างเดียวครับผม
วันโกน
ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้
วันเชียงเม้ง
วันจริงไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้วันพระอย่างเดียว
เอาวันพระอย่างเดียว
วันพระอย่างเดียวพอเลยเจ็บ
อ่ะโอเค โอ้โห เป็นไง นี่ขนาดว่าม้าไม่เยอะเท่าเขานะ นี่ม้าไม่เยอะเท่าเขานะ อันนา โอ้โหสวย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  อ้าวดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน อ่ะ797นี่ไม่ชนไม่ล้มนะครับนะสภาพสวยงามเครื่องดีอุปกรณ์ตกแต่งครบนะ อ่ะ
ครับผม
796ก่อนที่จะไล่ขอฟังเสียงหน่อยเมื่อกี้เดี๋ยวเสียงมันจะขาดตอนเดี๋ยวเขาจะเทียบกันไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวเทียบไม่รู้เรื่องว่า
ฮึบ ขอโทษนะฮะเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิค เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคจริง
ไม่รอไอ้นี่ขึ้นครบก่อน
ไม่ ระบบยังรันไม่เต็มที่เลยเอาไล่ดูเอา
เราไม่เต็มที่เลย DP
DP นะ ตัวนี้ไมล์ 14,000 เท่านั้นนะครับหายากนะสภาพนี้ขอบอกเลย จัดจ้านในย่านนี้ เสียงคนละสไตล์
คนละสไตล์อันนี้ก็จะเป็นหนักๆแน่นๆหน่อย
คนละสไตล์ นี่ท่อออกท้ายนะ คอ เดินไปออกท้าย เนี่ยคอนี่คอนี่คอแรกนี่คอแรกวิ่งมาเนี่ย จะออกไม่ออกปุ๊บเจอคอล่างอีกนะคอล่างวิ่งวนขึ้นมาออกคู่นี่ นะฮะเสียงก็จะสไตล์นี้
สไตล์นี้
CC เท่ากันม้าเยอะกว่า
ใช่
นะแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นรถ rare item รถที่ น่
น่าสะสม
าสะสม ส่วนตัวนี้ก็รถใหม่ๆนะผลิตในไทยนะครับ797ท่อก็จะออกสไตล์นี้นะ
ข้างๆคล้ายเขาควาย
สไตล์นี้ ม้วนออกมาม้วนม้วนม้วนออกมาเนี่ยมาออกนี่ข้างๆนะออกท่อเดียว
ออกข้อเดียวออกเดียวแต่ว่า
ใครชอบเดียวก็797ใครชอบทุกคู่ก็796นะ
โชคเขาก็จะมาด้านข้างแล้ว
อุปกรณ์ตกแต่งก็ชิวหน้ามือเบรกมือคลัตช์ครอบนะ ไม่ชนไม่ล้มเหมือนกันใสๆกิ๊กๆนะคันนี้ กิ๊กเลย ผมว่าผมจะไม่ขายอยู่แล้วนะ รถ Ducati นะเพราะว่า
ใช่
ผมบอกเลยนะ พูดอย่างไม่อายเลยในพูดให้ทุกคนใน YouTube ได้รู้เลยว่า
อืม
ผมเนี่ยเป็นคนปลุกตำนาน 796 ให้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว
ใช่
ราคาตลาดเป็นไงแสนต้นๆผมตอนนั้นผมซื้อได้ถูกสุดเลยนะ120,000
แต่ต้นต้น
130,000เอามาตั้งขาย150,000 160,000นะลูกค้าต่อนู่นนี่นั่นก็140,000ก็ปล่อยแล้ว
ใช่ อืมไป
กำไรนิดหน่อยไปแล้ว นะ แต่พอปีที่แล้วเป็นไง รถหมดตลาด
รถหมดตลาด
พอคนเทขายปุ๊บรถหมดตลาดราคาแม่งโดดไป200,000 กว่า
อืม
นะ โอ้โห ก็เอา รู้นะว่าใครเป็นคนปลุกกระแสกลับมา
ใช่
รู้นะ แล้วก็ใครที่ตามผมก็ไม่เป็นไรถือว่าแบ่งๆกันไป
อืม
นะแต่ผมเนี่ยเป็นคนพาตลาด796กลับมากล้าพูดได้เต็มปาก
ใช่ เพราะว่าเรากว้านซื้อมากเลย ทั่วประเทศทั่วไทยเลย
ใช่ไหม แต่ก่อนนี่ขาย796เดือน20คัน
อืม
โซนรามคำแหงเรากวาดเรียบ
กวาดเรียบหมดนะ
รถร้านเราทั้งนั้น นะอ่ะโอเคราคาโจรเช่นเคย796 ABS ตัว DP นะฮะเปิด 29,000 บาท อยากจะบอกว่าราคาตลาดอยู่ประมาณ 2324นะ
ใช่
เอาไป
เอาไป
ราคาห่างๆไปแบบเนี้ย ราคาเพี้ยนๆแบบเนี้ย 29,000 บาท
อืม
นะส่วนคันนี้797ปี17
อืม
29,000 บาท
นู่นนะ
เท่ากันไปเลย
เท่ากันเลย
เท่ากันไปเลยจบไป
แล้วแต่ใครจะชอบสไตล์ไหน
เจ้าเจ้าไป ใครชอบแดง
อืม
ชอบแดง ทรงโหดๆนะก็ต้องเป็น796ใครชอบดำ
อืม สไตล์สปอร์ตนิดนึง
สปอร์ตสาย dark เขาเรียก
dark dark
ผู้ชายสายมืดนะ
อืม
ออกตัวทีนี่คล้ายๆแบทแมนเนี่ยดูรถก่อนโอ้โหดูทรงแล้วก่อนนะ
อืม
อ่ะราคาเท่ากัน 29,000 บาททั้งคู่นะปี
ทั้งคู่
14หน้าสะสม ปี
เจ็ด
17น่าใช้
น่าใช้
ลดน้ำหนักเบา
เรียกว่าดำน่าค้นหาน่า
ไอ้ที่ดำๆนี่ซ่อนอยู่ข้างใน
ใช่ใช่
เฮ้ย
พอแหวกออกมาเขียวปื้ดเอ้ย
เอ้ยไม่ใช่นะ นี่มันรถพูดถึงรถ
รูปรถ
นี่คุณแม่งโอ้โหพาลงต่ำตลอดเลย อ่ะโอเคราคาโจรนะครับท่านใดสนใจ เบอร์โทรศัพท์
062ครับ8352742
นะเฮียตี๋จัดให้บริการ24ชั่วโมง
ครับผม
นะฮะวันนี้ฝากไว้ด้วยนะฮะ คำพูดวาจาใดไม่สุภาพ
ครับผม
กราบขออภัย
กราบขออภัยด้วย
ความรู้หรือว่าทฤษฎีที่เอามาพูดถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด
ก็ขออภัยไว้ด้วย
ก็ขออภัย นะแต่ขอบอกเลยว่าเราเนี่ย
ครับผม
สายฮา
สายหาแล้วก็
รีวิวรถแบบว่าโกโก้
จริงใจอ่ะ
รีวิวรถแบบโกโก้จิกโกคุยกันรู้เรื่อง
ใช่ อืม
ไม่ต้องไปเอ้ยท่านผู้ชม
อืม
นะรถนี่ระบายความร้อนด้วยน้ำนู่นนี่นั่น
โอ้ยตรงนี้ดี สวย นะ
มันหมดยุคไปแล้วขายอย่างงี้
เอา
นะเดี๋ยวได้เจอหน้าด้วยบอกให้เดี๋ยวจะรีวิวเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์นะรีวิว
ได้
R6 กับ ZX6
ใช่
นะโดย Featuring กับณเดชน์นะฮาศาสตร์รถเครื่องนะ
ณเดชน์ณเดชน์ณเดชน์ อืม
เดี๋ยวติดตามชมแล้วกันนะไปก่อนสวัสดีครับ